สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมสองห้าหกแปด อ่า เดือนสุดท้ายแห่งปีหกแปดนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาถึง ยี่สิบสาม กันยานะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า คนกันคนกันเดือนธันวาคมนี้ ก่อนสิ้นปีหกแปดจะเป็นอย่างไรบ้าง Page of Swords ตัวแรกมาเลย มีคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณ โอ้ ให้ระมัดระวังบริวาร คนใกล้ชิด คนที่คุณไว้วางใจนะคะ เขาอาจจะนำปัญหาหรืออิจฉาหรือใส่ร้ายใส่ความคุณน่ะ ให้คุณเสื่อมเสียศักดิ์ศรีได้อะ บวกกับตัวคุณเอง ตัวคุณเองเขาก็บอกว่าให้ลด ลดอัตตา ลดทิฏฐิ ลดอารมณ์ ความดื้อรั้นของตัวคุณเองลงด้วยนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกแบบนี้ เป็นคนตรงอ่ะ เป็นคนไม่ค่อยจะเกรงใครอ่ะนะคะ เอ่อ บางครั้งการอยู่ในสังคมเนาะ เราก็อาจจะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ หากัลยาณมิตรเยอะๆ เวลาพูดก่อนจะพูดอะไรเนี่ย เราก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ คำพูดมันเป็นนายเนาะ เมื่อพูดออกไปแล้วอ่ะ เราต้องคิดว่าเราพูดออกไปแล้วเนี่ย มันกระทบความรู้สึกผู้อื่นไหม ถ้ามันกระทบความรู้สึกผู้อื่น เราก็หยุดไว้ก่อน อย่าไปพูดมัน เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณพูดออกไปอ่ะ มันทำให้คนเขาหมั่นไส้คุณอ่ะ ไม่ชอบคุณ แล้วมันก็เป็นศัตรูกับคุณ แล้วถ้าคุณเป็นผู้ที่แบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครอ่ะ โลกส่วนตัวสูง อ่า มุ่งแต่งานไม่เอามิตร เวลามีคนนินทาใส่ร้ายอ่ะ มันก็จะมีคนเชื่อคนส่วนใหญ่จะหูเบาและเชื่อในข่าวลือเสมอ เอ่อ โดยที่เขายังไม่จำเป็นต้องรู้จักตัวตนคุณหรอก เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นผลด้านลบกับตัวคุณได้เนาะ บางทีมันอาจจะต้องเกิดจากบุคลิกของเรา คุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนหยิ่งหรอก แต่บุคลิกของคุณมันอาจจะดูเย่อหยิ่งไง <laughs> มันก็เลยทำให้คนรู้สึกหมั่นไส้คุณได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นเลยก็เป็นได้เนาะ อ่า ดังนั้นก็ฉีกยิ้มเข้าไว้นะคะ เจอใครก็ยิ้มเข้าไว้ มันจะมิตรมันเป็นเป็นศัตรูก็ช่างมันนะยิ้มเข้าไว้นะคะ เอ่อ ยิ้มให้โลกสวยเข้าไว้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ ลดอริศัตรู ลดความอิจฉาริษยาของผู้คนลง อีกในหนึ่งเราอาจจะมองว่า อ่ะ ถ้าในท้ายที่สุดไม่ว่าคุณจะทำยังไง เขาก็ยังหมั่นไส้คุณ ก็คิดเสียว่าเรานั้นดี เรานั้นสวย เรานั้นมีอะไรดี เรานั้นหล่อ เขาถึงได้อิจฉาเรานะคะ เพราะถ้าเราไม่มีอะไรดี เขาก็คงไม่อิจฉาเรา ไม่นินทาเราอ่ะ อืม อ่ะอยู่ให้คนนินทาดีกว่าไม่มีใครนินทาเลยเดี๋ยวจะโดดเดี่ยวอารมณ์จนเกินไปเนาะคิดจะเป็นแง่บวกละกัน The Wheel of Fortune โชคลาภเข้ามาเยือนในเดือนนี้กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนคุณอีกครั้งหนึ่งการหมุนในรอบนี้แม่หมอเชื่อว่าจะเป็นการหมุนสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของไปของคุณไปโชควาสนาที่ควรจะเป็นของคุณมันจะหมุนกลับเข้ามาในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้อสังหาได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยได้มรดกทรัพย์สินหรือได้ขายอสังหาชิ้นงามก็เป็นได้นะ โอ้สิบเหรียญมาเลย ว้าว <coughs> คุณอาจจะได้ ได้ขยับขยายที่อยู่อาศัยไปอยู่ พูลวิลล่า คฤหาสน์หลังงาม เอ่อหรือแม้แต่ในรั้ววังก็ได้นะในวังเลยก็ได้วังในไทยในเทศได้หมดอะค่ะด้วยลักษณะมาแบบนี้แม่หมอมองได้ถึงลักษณะของวังได้พระราชวังได้เลยพระราชวังทั้งในไทยและในเทศได้เลยนะ เอ่อมีเกณฑ์จะได้อสังหาชิ้นโบแดงชิ้นใหญ่มานะ มีเกณฑ์จะมีเขาเรียกว่าไงอะมีเงินทองเข้ามาแบบร่ำรวยอู้ฟู่มากเลยอะจะได้ที่ดินแปลนสวยงามอาจจะเหมือนกับโอ้โหภูเขาทั้งลูกอะไรเงี้ย <laughs> ก็เวอร์เกินไปใช่ปะเออประมาณว่าที่ดินแบบหลายร้อยไร่เลยก็ได้นะ คือมีอสังหาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของอสังหาที่งามอะเขาเรียกว่าอาณาจักรส่วนตัวเองเลยนะคะมี มีเศรษฐกิจหมุนเวียนและได้อยู่ในชุมชนที่มันปลอดภัยอยู่ในเครือญาติขนาดใหญ่ของคุณนะคะกิจการของคุณก็มีการแตกกิ่งก้านสาขาทำเงินให้กับคุณมากมายมหาศาลเลยมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในตัวคุณในชีวิตของคุณเอ่อหรือถ้าคุณจะขายอสังหาคุณก็มีเกณฑ์จะได้ขายอสังหาคุณเป็นกอบเป็นกำเป็นเงินเข้ามานะคะ ถ้าแบรนด์คุณใหญ่เนี่ยคุณก็ซอยขายได้นะคะ หรือจะทำอะไรเกี่ยวกับนายหน้าขายที่ดินคุณก็ได้เงินมาเยอะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาได้เงินมาหมดเลย อ่าเอาเป็นว่าเป็นเดือนที่ โชคเงินใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณเงินที่คุณรอคอยเงินที่คุณคาดหวังเงินที่คุณทำธุรกิจเอาไว้มาหาคุณในเดือนนี้แหละค่ะ มันก็มาพร้อมกับคนอิจฉาเนาะคนเรารวยมันก็มีคนอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดาเราก็เราก็อย่าไปแสดงความโอ้อวดความรวยให้เขาเห็นก็แค่นั้นแหละค่ะทำตัวให้เป็นปุถุชนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแค่นั้นน่ะมีมีเราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านบ้างเนาะ The Judgment จบสิ้นวิบากกรรม มีกรรมมีบททดสอบอะไรในชีวิตมาก่อนหน้านั้นอ่ะยิงยาวไป ครึ่งชีวิตย้อนหลัง อาจจะเจอวิบากกรรมประมาณว่าแบบ หนักหนาสาหัสสากรรจ์ เจอมาทุกรูปแบบเนาะแต่ในท้ายที่สุด เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการจบสิ้นบททดสอบจบสิ้นบ่วงกรรมเป็นเดือนแห่งที่ อดีตในอดีตวาสนาของคุณมีเท่าไหร่มันจะ นำกลับมาให้คุณเท่านั้น อดีตในที่นี้อาจจะอดีตไปถึงอดีตชาติของคุณเลยก็ได้ถ้าคุณเป็นผู้ที่มีทานบารมีศีลบารมีมีโภคทรัพย์เอ่อมีมีอริยทรัพย์ ในอดีตการ ที่อยู่บนสวรรค์ก็แล้วแต่ ในชาติพวกนี้เดือนนี้ เอ่อเขาเรียกว่าบุญทั้งหมดนะมันจะเทลงมาหาคุณอ่ะ อืมเนาะ ก็มันจบกรรมอ่ะ บุญเก่าก็หนุนนำมาไงนะ คุณจะได้รับตรงนี้มา เขาเรียกว่ากรรมหมด บุญ บุญจะเทมาหาคุณนะคะ King of Swords อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานระดับสูงด้วยนะคะ ได้ไปเจอเจอผู้สูงศักดิ์ได้ด้วย ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนใหญ่คนโตที่เขาเป็นศัตรูกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Knight of Wands เตรียมเดินทางอีกแล้ว อาจจะมีการเดินทางไปรับตำแหน่งหน้าที่การงาน เดินทางโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย เดินทาง ไปซื้อบ้านขายบ้านก็แล้วแต่นะคะ จะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นนะคะ สามดาบ สามดาบมา To love to love สามดาบ สามดาบ เอ่อ แม่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีความรักเมื่อไหร่เนี่ย คุณมักจะเจอเจอกับรักสามเศร้าไหม หรือมักจะเจอเจอคนแทงข้างหลังเนาะในความรัก เอ่อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ยุคสมัยนี้เป็นคนที่หาคู่บุญยากนะ แม่หมอว่าส่วนใหญ่เจอแต่คู่กรรมอ่ะ คู่บุญอ่ะไม่น้อยน้อย ส่วนใหญ่ลงมาชดใช้วิบากกรรมในเรื่องของความรักซะมากกว่า True Love เข้ามาในเดือนนี้แม่หมอว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอความรัก คู่รักของคุณอ่ะ มันเป็นคู่สามคนสามเรานะคะ เวลาคุณเจอคู่เมื่อไหร่คุณมักจะเจอคู่สามคนสามเราเสมอคู่ของคุณน่าจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ดูมีอำนาจ ดูมีอิทธิพลนะคะ ดูมีอิทธิพล อาจจะเป็นคนมีสี เป็นคนมีตำแหน่งทั้งในไทยและเทศได้นะ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายสลับตัวตนได้นะคะ แต่เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะเป็นคู่ที่เป็นคู่เก่าในอดีตชาติของคุณด้วยอ่ะ แต่เป็นคู่ที่มันจะเป็นสามคนสามเรานี้ แล้วยังไงล่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวดูความรักให้คุณสักหน่อยหนึ่งดีกว่า อืมคนราศีกัน ในอดีตคุณก็อาจจะไม่สมหวังในเรื่องของความรักมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ อาจจะหลายรอบแล้วก็ได้ คือเจอเจอคนไหนก็ไม่เคยสมหวังเลยอ่ะ ครั้งนี้ก็มีเกณฑ์จะได้เจอเจอคู่แท้อีกคนนึง ทีนี้ถามว่าคู่คนนี้เรามันจะโอเคปะ มันจะสุขสมหวัง มันจะ happy ไหม นอกเสียจากว่าคุณจะไม่เอาเรื่องคู่แล้วนะ ก็ผ่านเรื่องคู่ได้เลย เราจะเราเลือกที่จะไม่เอาก็ได้นะเรื่องคู่เนี่ย แต่ถ้าคุณยังกำหนดอยากจะได้คู่อยู่ไหนดูซิว่าคู่ครั้งนี้โอเคหรือเปล่านะในความสัมพันธ์ เอ่อ forgiving and learning ถ้าเป็นคนเก่าที่เคยมีปัญหาเลิกลากันไปก็ดี จบกันไปในความสัมพันธ์ก็ดีย้อนกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าคุณ แล้วคุณเคยรู้สึกผิดหวัง รู้สึกโทษตัวเอง รู้สึกเอ่อรู้สึกกลัว รู้สึกอะไรก็แล้วแต่นะ รู้สึกเข็ดขยาดอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าคุณควรจะ ให้อภัยและเริ่มต้นการเรียนรู้ใหม่อีกครั้งนึง อืม เข้าใจว่าการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับการยอมรับผิดอะค่ะ และเข้ามากระชับความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งได้ เข้ามารักกันครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แต่อันดับแรกไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามให้คุณเลือกที่จะรักตัวเอง ไม่ว่าคู่คุณจะดีหรือจะไม่ดีก็ตามนะ ให้คุณรักตัวเองก่อน เออ รักคนอื่นน่ะห้าสิบพอ เพราะคนน่ะ จิตคนน่ะ ใจคนมันก็เหมือนสายลมนะ มันก็ไหวไปก็ไหวมา มันไม่มีความมั่นคงหรอก เดือนที่แล้วบอกรักคุณมาก เดือนหน้าอาจจะไปบอกอีกคนนึงรักอีกคนนึงก็ได้ เออ อย่างน้อยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของคู่ครองความรักให้คุณเลือกที่จะรักตัวเอง เลือกที่จะให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ อืม Calling in your soulmate กับ True Love มา คุณจะมีคู่เข้ามา คู่คนนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นคู่ของคุณนะคะ ก่อนหน้านั้นอาจจะเคยผิดหวัง เคยเจอประเด็นสามคนสามเราไปก็แล้วแต่ แต่มันจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อ่า อีกครั้งหนึ่ง เออ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เขาเรียกว่าอย่า อย่ากดดันอะ อย่ากดดันความรู้สึกตัวเองมะ เอ่อ ปล่อย ปล่อยมันไปตามสภาวะความรู้สึกอะค่ะ จะดีกว่าเนาะ อ่า ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะ happy นะ ค่อนข้างจะ happy ค่อนข้างจะโรแมนติก กลับมาในครั้งนี้แม่หมอมองว่าเขาน่าจะโรแมน โรแมนติก อ่า feeling โรแมนติกมาก มาก แสดงว่าการกลับมาในครั้งเนี้ย มันกลับเข้ามาด้วยการให้อภัย ให้อภัยในความสัมพันธ์เก่าๆนะ จะกลับเข้ามาบางคนอาจจะบอกว่ากลับเข้ามาในรูปแบบของกัลยาณมิตร มิตรสหายที่ดีได้ไหมก็ได้ หรือจะกลับเข้ามาครองคู่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ความรักจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติก เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเข้าอกเข้าใจกัน เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะได้ผ่านบทเรียนของชีวิตมาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เป็นได้เนาะ อ่า ก็เป็นว่าความรักถือว่าดีนะคะ ความรักถือว่าดี บางคนอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนา เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ แต่ศาสนามันเป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดขึ้นมาเองอ่ะ พระพุทธเจ้าก็องค์เดียวกันเนาะ เขาไม่ได้แบ่งแยก เอ่อ ก็แม่หมอว่ามันสามารถที่จะปรับ ปรับตัวเข้าหากันได้นะ ปรับตัวเข้าหากันได้ อืม แล้วยังไงต่อล่ะ Make the effort ทำตัวให้มันสบายๆค่ะ เออ ยังไงก็รักกันได้ดี ไม่มีปัญหา แสดงว่าอุปสรรคในเรื่องของความรักจะคลี่คลายนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ที่จะโรแมนติก โรแมนติกในเรื่องของความรักเลยค่ะ อ่ะ ก็ถือว่าความรักที่ทางความรักเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เรื่องเงินทองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่ง ได้มรดกได้ทรัพย์สิน ได้ที่ดินแปลงงาม ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ อ่า ต่อต่อต่อ The Lover อ่ะ <laughs> คือเรื่องรักรักรักอย่างเดียวเลย อธิษฐานถึงเรื่องความรักหนักหรือเปล่าเอ่ย Page of Cup นะคะ เอ่อ มีเกณฑ์จะจะได้บุตรด้วย อืม ถ้าใครหลายคนนะมีเกณฑ์จะตั้งท้อง มีเกณฑ์จะได้บุตร ถ้าคุณจะได้บุตรก็จะได้บุตรที่ดีนะคะ ได้บุตรที่ดี ถ้าก่อนหน้านั้นมีปัญหาในเรื่องของเครือญาติบุตรหลานบริวาร เอ่อ ตอนเดือนนี้ปัญหาเหล่านี้จบไปนะคะ ทุกอย่าง happy ending ดี The Magician เดือนนี้เป็นเดือนแห่งปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณ เดือนแห่งการพลิกผันเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สำคัญของคุณอีกครั้งหนึ่ง ชะตาคุณเนี่ยมันเหมือนกับ มันเหมือนฟ้าดินกลั่นแกล้งไหม มันเป็นอะไรที่คุณไม่เคยจะคาดหวังอะไรในชีวิตได้เลยอะ บทมันจะมามันก็มา บทมันจะไปมันก็ไป อะไรที่คาดหวังไม่เคยจะได้ อะไรที่มันเลิกคาดหวังแล้วมันก็โผล่มาหน้าตาเฉย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาใช่ไหมเอ่ย เอ่อ เดือนนี้ก็เช่นเดียวกันนะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้หวังอะ คุณไม่ได้อยากจะได้มันอะ แต่มันจะมาหาคุณหมดเลย ไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเรื่องของคู่ครองความรักนะคะ คุณจะได้มา ได้มาแบบปุบปับ ได้มาแบบไม่คาดคิด ได้เจอเจอกันแบบไม่คาดฝัน ได้มาแบบฟลุกฟลุกได้หมดนะคะ The Magician กับ The Wheel of Fortune มันเป็น มันเป็นพื้นฐานดวงชะตาฟ้าลิขิตที่คุณจะต้องได้อยู่แล้วนะ และมันถึงเวลาที่ชะตาจะลิขิตจรมาหาคุณ คุณจะต้องได้ คุณก็จะได้แน่นอนเนาะในเดือนนี้ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย เป็นคนเฉลียวฉลาด คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีจิตสัมผัสดี ดังนั้นแม่หมอเชื่อว่าในเรื่องของคู่ครองที่เข้ามาหาคุณน่ะ เซนส์ของคุณ จิตของคุณ คุณจะบอกได้ จะบอกคุณได้ว่า เอ่อ ควรจะคบเขา ควรจะให้อภัยไหม อ่า ควรจะกลับมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า คุณจะเป็นผู้ตัดสินใจได้นะ อ่า หกถ้วย คุณจะได้ไปเจอเจอกับเพื่อนเก่า สังคมเก่า เจ้านายเก่า คู่ครองเก่าเก่านะคะ อืม อีกครั้งหนึ่ง ความรักของคุณแม้จะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ ไม่ว่าจะเป็นอายุเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี เอ่อ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็แล้วแต่ แต่ในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ แตกต่างกันเช่นไร ความโรแมนติกมันก็มีอะค่ะ มันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันได้เนาะ ไม่ได้ ไม่ได้มีความแตกต่างตรงภายนอกเลย สภาวะจิตน่ะ อ่า เหมือนผูกพันกันมานาน ข้ามชาติข้าม ข้ามชาติข้ามภพแหละนะ หนึ่งไม้เท้า เดือนแห่งการเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ด้วย The Judgment อะ จบ จบกรรม จบบททดสอบไง หนึ่งไม้เท้าก็เริ่มต้นใหม่ไง The Magician ก็เริ่มต้นอีกเหมือนกัน ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้รับทรัพย์สมบัติอสังหา โชคลาภของคุณที่จะต้องจรมานะคะ Page of Wands Page of Wands The Chariot เดินทางไกลเดินทางเดินทาง คู่ของคุณถ้าคุณถ้าคู่คุณอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ มาสร้างบ้านสร้างคฤหาสน์มาดูแลคุณ ตัวคุณเองอาจจะต้องมีเกณฑ์ต้องไปเดินทางเดินทางไปทำงานไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างถิ่นต่างแดนและจะประสบความสำเร็จ การปฏิบัติภารกิจครั้งนี้จะนำจะพลิกชะตาของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ <coughs> เก้าถ้วยคุณอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาอาจจะไปช่วยเหลืออะไรใครก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีหุ้นส่วนทำเรื่องเกี่ยวกับกิจการงานก็เป็นได้เนาะซึ่งล้วนแล้วแต่ให้ผลดีกับคุณนะคะ อืม สี่เหรียญสี่เหรียญ ดูตัวคุณเองเป็นคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์ดี เป็นคนที่ต่อให้มีเงินมีทองอ่ะคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้จ่ายเพื่อบริวารและ <coughs> และคนในครอบครัว ขออภัยเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเนาะ อืม หกเหรียญหกเหรียญ การเงินการทองมีเข้ามาเยอะ อย่างไรเสีย ถ้าคุณมีเข้ามาเยอะ เขาก็บอกว่าอย่าลืมแบ่งเครือญาติ แบ่งบุตรบริวารของคุณด้วยเนาะ เพราะคุณจะได้เข้ามาแบบสุดๆอ่ะเนาะ The Wheel of Fortune กับสิบเหรียญมาชนิดที่ว่ารวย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 แบบมั่งคั่งร่ำรวยเลยอ่ะ จะได้ปุบปับได้แบบไม่คาดคิดได้แบบไม่คาดฝันได้แบบเพราะโชคชะตาคุณจะได้มาเนาะ แต่สิ่งที่คุณได้มาเขาก็บอกว่าเอ้ยอย่าขี้เหนียวล่ะ ยังไงยังไงก็ส่วนหนึ่งเอาไปทำบุญ ส่วนหนึ่งก็แบ่งเครือญาติบริวารของคุณด้วยนะคะ เพื่อที่จะเสริมบารมีของคุณให้มากยิ่งขึ้นนะเนาะ อืม The Hierophant นะมีเกณฑ์มีเกณฑ์คุณจะได้ไปเจอเจอ เจอเจออะไรอะผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์จะได้ไปเจอเจออะไรอะ พวกพระเครื่องเหรออะไรที่มัน ที่มันมีมูลค่าทางจิตใจ บวกกับเดือนนี้ของคุณอาจจะมีเกณฑ์จะได้ไป อะไรอะต่อยอดในเรื่องของศาสนา ศาสนานะ แม่บอกว่าคุณอาจจะมีหน้าที่มีหน้าที่บางอย่างที่อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา คือถ้าคุณมีองค์มีเทพอยู่อะถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยแม่หมอมองว่าภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการศาสนา หรือภารกิจอะไรก็ตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณได้กำหนดเอาไว้อะมันถึงจุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องทำแล้วอะค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ละ <laughs> ยังไงก็ต้องทำเนาะได้เงินมาได้โชคมาจรมาแล้วก็เตรียมทำงานขององค์ทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ตัวคุณเองแม่หมอว่าเป็นคนที่ ถ้าใครคิดจะอยู่ทางธรรมคุณมีเกณฑ์ที่จะบรรลุธรรมในขั้นสูงได้นะคะอืมเป็นคนขององค์เทพลงมาเกิดด้วยแหละ ดังนั้นถึงเวลาองค์คุณเขาจะส่งคืนมอบทรัพย์สมบัติโภคทรัพย์ให้กับคุณนะคะเขาก็จะมอบให้คุณเต็มที่แหละ แล้วมอบมาแล้วก็อย่าลืมทำงานทำงานในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะอุ้ย The Sun คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอผู้สูงศักดิ์มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีเกณฑ์จะได้รับการแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยนะคะ มีเกณฑ์จะได้แต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์มีชื่อเสียงเด่นดังมากๆเลยนะคะ เด่นดังไปทั่วเลยอะ หรืออาจจะเป็นคู่ครองของคุณก็ได้นะคะ ที่จะที่มีชื่อเสียงเด่นดังอ่ะคุณอาจจะได้คู่ครองลักษณะแบบนี้ หรือไม่ก็ตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ที่จะ มียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับ แวดวงการบันเทิง หรือทำอะไรเกี่ยวกับบนโลกโซเชียล คุณก็จะดังเป็นพลุแตกอะค่ะ อยู่ตรงนั้นเนาะ ดวง The Sun ดวงฟ้าเปิด ดวงจุดถึงจุด จุดที่คุณจะต้อง ปฏิบัติภารกิจสำคัญของเบื้องบนด้วยนะคะ เบื้องบนด้วย มันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณจะได้มามันมี มันมีการกำหนด ชะตาของคุณก่อนที่คุณจะลงมาเกิดอยู่แล้วใช่ไหมคุณตัวคุณเองย่อมรู้ย่อมรู้ตัวคุณเองดีอ่าบวกกับถ้าคุณในในเดือนนี้คุณได้อะไรมาแล้วเนี่ยได้เงินได้ทรัพย์สินเงินทองมาแล้วอ่ะคุณอาจจะเดินทางไปไหว้พระตามที่ต่างๆไปขอพรตามที่ต่างๆได้นะคะส่วนใครที่ไม่อยากได้ความรักอยากจะอยู่ในทางธรรมคุณก็จะได้บรรลุแม่หมอนะบรรลุอรหันต์ได้สบายๆเลยนะคะ อืมบรรลุในระดับสูงเลยค่ะเออเตรียมรับความความมีชื่อเสียงความเด่นดังตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์และ อสังหาเงินทองที่คุณจะได้มาอย่างมากมายในเดือนนี้นะคะ ก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยละกันกับสิ่งที่จะได้มานะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรคุณไม่ต้องกลัวนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล คุณอาจจะเป็นหมอดูที่เก่งก็ได้นะคะเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงอาจจะเป็นคนทำงานเกี่ยวกับการแพทย์ทางการศึกษาการช่วยเหลือคนได้ดีได้ดีนะเออคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุณอย่างดีคุณจะปลอดภัยและคุณจะปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จด้วย นะเดือนนี้เดือนแห่งการเริ่มต้นในการทำงาน งานของคุณอ่ะต้องไปทางไกลด้วยนะคะต้องออกเดินทางไปทำปฏิบัติภารกิจบางอย่างของคุณด้วยนะที่ต่างถิ่นต่างแดนนะหลายๆคนก็มีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยไปกับคู่ครองที่ต่างถิ่นต่างแดนได้ อ่ะยินดีกับคุณล่วงหน้ากับสิ่งที่คุณจะได้มานะคะอย่างครบวงจรเลยแหละโอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ